โอเคผมก็ขอสวัสดีครับผม code zero นะครับ ก็วันนี้ผมเรามาเยือนกับประวัติของผู้ที่กล่าววาจาศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้นะครับผม
This is Sparta!
ผมชายผู้นี้ก็คือ อ่า Leonidas นะครับผม โอเค เรามารับชมรับฟังประวัติของ Leonidas กันเลยดีกว่านะฮะ จักรวรรดิเปอร์เซียนะผมแล้วก็รัฐนครรัฐต่างๆของกรีกเนี่ยได้เป็นศัตรูกันมาอย่างเป็นเวลานานมากนะผมตั้งแต่นับตั้งแต่สมัยของพระเจ้าดาริอุสที่หนึ่งนะฮะ โดยในครั้งนั้นเนี่ยกองทัพกรีกเนี่ยจากเมืองเอเธนสามารถเอาชนะกองทัพเปอร์เซียได้ที่ทุ่งมาราธอนนะฮะ จนทำให้การลุกรานของฝ่ายเปอร์เซียในครั้งนั้นเนี่ยต้องล้มเหลวต่อมาในปีหนึ่งพันในปีหนึ่งพันพิมพ์สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยในปีหนึ่งพันสี่ร้อยแปดในปีหนึ่งพันมึงไม่เอาหนึ่งพันไม่เอาหนึ่งพันได้ไหมในปีสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดก่อนคริสตกาลนะผมพระเจ้า เซเลสที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นโอรสของเจ้าดาริอุสนะครับผมทรงหมายพระทัยที่จะครอบครองดินแดนกรีกให้ได้นะฮะ พระองค์เนี่ยจึงได้ระดมพลไพร่พลกว่า สี่แสน คนเนี่ยเพื่อจัดเป็นทัพบกและทัพเรือนะฮะ โดยพระเจ้าเซเลสที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนนำทัพมาด้วยตัวเองเลยนะฮะ กองทัพของพระเจ้าเซเลสนะผมได้มาถึง เขตเอเชียไมนอร์นะผมแล้วก็ได้สร้างสะพานข้ามช่องแคบเฮเลสปอนนะฮะที่ เมืองอไบดอสสำหรับยกทัพข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่านครรัฐสำคัญของกรีกเนี่ยได้รวมตัวกันเป็นพันธมิตรนะครับผมและเพื่อตั้งรับทัพของเปอร์เซียนะฮะโดยยกกษัตริย์เลโอไนดัสแห่งสปาร์ตาได้วางแผนที่จะสกัดกองทัพเปอร์เซียไว้ที่ช่องแคบเทอร์โมฟิเลียนะฮะ ซึ่งอยู่ทางเหนือของดินแดนกรีกนะฮะพระองค์เนี่ยได้นำไพร่พลชาวสปาร์ตัน หกพัน นายนะฮะเคลื่อนทัพไปตั้งมั่นอยู่ ที่นั่นนะฮะ เลโอไนดัสเนี่ยทรงมีมีเป้าหมายที่จะยันทัพเปอร์เซียให้ได้นานที่สุดนะฮะหรือว่าถ่วงเวลาไว้จนกว่า กองทัพพันธมิตรนะฮะจะเตรียมทัพบกและทัพเรือเสร็จสิ้นนะครับผม เซเลสเนี่ยไม่เชื่อว่ากองทัพเล็กๆของสปาร์ตันเนี่ยจะสามารถหยุดยั้งทัพมหึมาของพระองค์ได้นะฮะ พระองค์เนี่ยทรงส่งทูตไปแจ้งเลโอไนดัสนะฮะว่าพระองค์เนี่ยจะให้เวลากองทัพสปาร์ตันห้าวันนะเพื่อให้กองทัพนั้นเนี่ยยอมจำนนหรือไม่ก็ถอยทัพนะผมแต่ถ้าว่าเลโอไนดัสเนี่ยกลับปฏิเสธอย่างอหังการนะฮะ พระเจ้าเซเลสเนี่ยจึงได้ส่งกองทัพเข้าไปบุกเข้าไปในช่องเขาแห่งไอช่องเขาของ อ่าโทโมเลียโท เทอร์โมเลียเทอร์โมฟิเลียเออไอ้เหี้ยแม่งชิบหายอ่านกว่าจะ แต่ทว่านะผมการเข้าตีแต่ละครั้ง ล้วนพ่ายแพ้นะฮะเนื่องจากกำลังมหาศาลของชาวเปอร์เซียเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายปราการ ปราการหอกยาวของเอ่อฝั่งกรีกได้นะผม ซึ่งถูกเรียกว่าเอ่อ hoplite phalanx นะฮะหรือว่าขบวนรบพลหอก นั่นเองนะฮะ เฮโรโดตัสนะผมนักประวัติศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยได้เคยกล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า เมื่ออ่าไดนิคัสเนี่ยนักรบชาวสปาร์ตันผู้หนึ่งเนี่ยได้เห็นลูกศรของเปอร์เซียปลิวว่อนเต็มท้องฟ้านะผมจนแทบจะบดบังแสงอาทิตย์เลยนะฮะ เขาจึงได้กล่าวว่าดีแล้วคราวนี้พวกเราเนี่ยจะได้รบกันในที่ร่มนะฮะไอ้ที่นี่มึงเป็นมุกใช่ไหมเนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็นมุกนะครับผม ทหารกรีกนะฮะหรือว่ากองทัพสปาร์ตันจำนวน หกพัน นายเนี่ยสามารถป้องกันช่องเขาไว้ได้นะผมจนถึงวันที่สองนะฮะโดยหลังจากวันนั้นเนี่ยได้มีชาวกรีกผู้หนึ่งนามว่าเอฟิลัสติสนะฮะ อ่านออกเสียงผิดขออภัยนะเอฟิลัสติสเนี่ยติสเนี่ย เอฟิลัสติสเนี่ยผมได้ไปติดต่อชาวเปอร์เซียนะผมแล้วก็ได้เข้าเฝ้ากราบทูลพระเจ้าเซเลสว่า ยังมีช่องทางเข้าเฝ้าเข้ายังมีช่องทางอีกทางหนึ่งนะที่สามารถผ่าน เทอร์โฟมิเลียได้อีกทางนะฮะ ซึ่งช่องทางที่ว่านั้นเนี่ยถูกปกป้องโดยทหารกรีกจำนวน หนึ่งพัน นายนะครับผมจากนครโฟซีนะฮะ โดยกำลังทัพส่วนนี้เนี่ยถูกส่งไปที่นั่นเนื่องจากพวกกรีกเนี่ยต่างรู้จากช่องทางนี้ดีเช่นกันนะครับผม อย่างไรก็ตามนะผมพวกนักรบโฟเซียโฟเซียนเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่าพวกตนเนี่ยจะต้องมาต่อสู้กับทหารเปอร์เซียนะดังนั้นเนี่ยกองทัพของเปอร์เซียเนี่ยจึงได้บุกไปที่นั่นนะครับผม เขาจึงได้ต่อต้านเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะแตกหนีไปนะฮะ เมื่อกองทัพแตกนะผมก็ทำให้ชาวเปอร์เซียเนี่ยสามารถบุกเข้าไปใน ช่องเขาช่องแคบนั้นได้นะ เมื่อเลโอไนดัสนะผมได้รู้ว่า ช่องเขาที่พวกโฟเซียรักษาอยู่นะผมได้เสียแก่ทัพเปอร์เซียเรียบร้อยแล้วนะฮะเลโอไนดัสผมก็ได้ตระหนักว่าการปักหลักสู้รบอยู่ที่โทฟิม เทอร์โมฟีเทอร์โมฟิเลียเออไอ้เหี้ยลืมชื่อชิบหายนะฮะต่อไปเนี่ยมันไร้ผลนะฮะ ดังนั้นนะผมในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ย พระองค์ทรงสั่งเลิกทัพทั้งหมดนะฮะยกเว้นแต่นักรบสปาร์ตันจำนวนสามร้อยนายนะที่นำโดยเดโมฟิลุสนะฮะยังคงประจำอยู่ที่ช่องเขาอย่าง แล้วก็ยอมต่อสู้อย่างถวายชีวิตนะผมเพื่อที่จะถ่วงเวลาให้การ เคลื่อนทัพของข้าศึกเนี่ยช้าลงนะ เลโอไนดัสเนี่ยได้ประทับอยู่กับเหล่าผู้กล้าจำนวนสามร้อยนายนะเพื่อพร้อมที่จะยอมสู้ตายเช่นกันนะฮะ จากนั้นไม่นานนะกองทัพใหญ่ของเปอร์เซียเนี่ยก็ได้ระดมกำลังเข้าตีกองทัพ ของทหารของสปาร์ตันจำนวนสามร้อยนายนะฮะ ไม่ว่าการรบครั้งนี้ผมชาวกรีกเนี่ยจะสามารถสังหารทหารเปอร์เซียได้มากมายนะส่วน รวมถึงพระอนุชาสองพระองค์ของพระเจ้าเซเรสด้วยนะฮะเพราะว่าน้ำน้อยย่อมพ่ายแพ้ไปนะหรือว่าอ่อนแอก็แพ้ไปนะไอ้หนูอะไรอย่างนี้ แต่จริงแล้วบอกเลยว่าเขาเยอะกว่านะผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเท่าๆกันก็น่าจะชนะนะฮะบอกเลยที่สามร้อยไปสู้อะไรกับเป็นคนประมาณเป็นแสนเป็นพันได้นะฮะแม่งแต่ ใจมากเลโอไนดัสผมชอบผมชอบนะฮะ ในที่สุดเนี่ยผมกษัตริย์เลโอไนดัสเนี่ยก็ได้ถูกสังหารพร้อมกับ นักรบสปาร์ตันสามร้อยนายของพระองค์นะฮะโดยในช่วงเวลาก่อนหน้าการก่อนที่การรบจะสิ้นสุดเนี่ย นักรบสปาร์ตาเนี่ยก็ได้ถูกกองทัพเปอร์เซียผลักดันให้ถอยเข้าไปอยู่ใน เนินเล็กๆนะครับผมในส่วนที่แคบที่สุดของช่องเขานะฮะ ทหารชาวสปาร์ตาคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่นะฮะได้พยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงพระศพของกษัตริย์ของพวกเขาขึ้นมานะฮะ ก่อนที่ทหารผู้นั้นเนี่ยจะถูกสังหารด้วยอาวุธคมของชาวเปอร์เซียนะหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าเปอร์เอ้ยไม่ใช่พระเจ้าเปอร์เซียชิบหาย หลังจากนั้นเนี่ยกองทัพของเปอร์เซียเนี่ยก็ได้ผ่านช่องเขาเทอร์โมฟิเลียไปได้นะผมพระเจ้าเซเลสเนี่ยก็ทรงให้กองทัพของ กองทัพของเขาเนี่ยเข้าโจมตีนครเอเธนนะฮะแล้วก็เผาจนพินาศนะฮะแบบว่า อยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟเออร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พร้อมกับนครอื่นๆอีกหลายนครซึ่งปาร์ตี้เลยนะแบบอยู่ในปาร์ตี้กับไฟเออร์นะฮะเล่นซ้ำสองนะฮะ ซึ่งแม้ในช่วงแรกเนี่ยสง ซึ่งแม้ในช่วงแรกของสงครามเนี่ยชาวกรีกจะพ่ายแพ้นะผมแต่ที่เหลือยังรวมพลต่อสู้อยู่นะฮะจนกระทั่ง ภายหลังนะฮะกองทัพเรือของเอเธนนำโดยเทมิสโตเคิลนะฮะออกเสียงผิดขออภัยนะผม ก็สามารถเอาชนะทัพเรือของเปอร์เซียที่ซามา ซาลามิสและ จมเรือข้าศึกได้มากกว่าสองร้อยลำนะฮะมันจะเก่งไปไหนในชิบหาย ขณะที่กองเอ่อกองทัพบกนะหรือว่ากองกำลังบกเนี่ยทหารทหารบกเออแหละนะฮะของฝ่ายกรีกเนี่ยสามารถอ่าซึ่งนำโดย กองทัพทหารสปาร์ตานะก็สามารถเอาชนะกองทัพเปอร์เซียได้นะในการรบครั้งใหญ่ที่พลาเทียนะฮะ ทำให้พระเจ้าเซเลสเนี่ยต้องถอยทัพกลับไปพร้อมกับความปราชัยนะฮะอย่างย่อยยับนะผมถึงจะอยู่ในปาร์ตี้ยังกับไฟเออร์ไปหลายหมู่บ้านแล้วก็เถอะนะฮะ ในสงครามครั้งนี้นะผมวีรกรรมของเลโอไนดัสเนี่ย และเหล่าผู้กล้าทั้งสามร้อยนายเนี่ยที่สละชีวิตของตัวเองในช่องเขาเทอร์โมฟิเลียเนี่ยได้กลายเป็นตำนานและยังคงเล่าขานมาจนตราบทุกวันนี้นะผม ซึ่งก็เล่าขานมาตอนที่ผมเล่าเนี่ยแหละนะครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับใครที่อยากได้ประวัติของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะผมถ้าผมหาข้อมูลได้เพียงพอหรือว่า อะไรอย่างงี้ก็จะมาทำให้นะผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับนะฮะ